สวัสดีครับเพื่อนๆช่างหนึ่งครับวันนี้คือพรุ่งนี้ช่างหนึ่งจะเดินทางไปที่วัดหน้าสตนนะครับวันนี้ก็เลยมานับเงินนะครับยอดรวมที่เพื่อนๆร่วมอนุโมทนาบุญและร่วมเอ่อเขาเรียกว่าติดยอดกฐินกันนะจากสุราษฎร์ธานีแล้วก็ไม่รวมออนไลน์นะเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่โอนเข้าไปทางวัดโดยตรงครับยอดกฐินวัดหน้าสตนปีนี้นะครับก็ช่างหนึ่งนับเรียบร้อยครับจำแนก จำแนกเออจำแนกจำแนกแจกแจงจำแนกแจกแจงมาเรียบร้อยแล้วครับก็คือมันจะมีเงินดูดวงนะครับช่างหนึ่งคือดูดวงโดยไม่ได้คิดเงินแต่แต่ว่าแล้วแต่เขาทำบุญเนาะคือทั้งปีอ่ะช่างหนึ่งก็ไม่ได้ว่าทำอะไรมากมายครับแล้วแต่คนทำบุญนะมีกำลังเท่าไหร่ก็ทำบุญยอดเงินทุกตัวทำบุญนะครับกับหยอดหยอดหน้าพระช่างหนึ่งที่ที่ร้านนะ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทโอ้โหใช้ได้อยู่นะเพื่อนที่เข้ามาให้ปรึกษากับช่างหนึ่งนะเกี่ยวกับการดูดวงชะตาหรือว่าปรับเปลี่ยนแนวทางการดำเนินชีวิตอะไรเงี้ยก็มียอดทำบุญ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทครับผมแล้วก็มีพุ่ม พุ่ม